สวัสดีคุณหมอปาล์ม คลิปนี้ก็ไปที่ไหนมา
เอออันนี้น่าจะเป็น เส้นทางระหว่างทางที่กำลังท่องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ
ไปกับใครคะ
ไปกับอ่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
แล้ว คนข้างกายไปไหนคะ
น่าจะอยู่ในตัวเมืองอยู่ค่ะตอนนั้น
เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมไปเที่ยว เวลาไปเที่ยวนึกถึงอะไรบ้างคะ
นึกถึงอะไรหรอ ก็ปล่อยใจจอยๆ ไม่ค่อยได้นึกอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็นึกถึงแต่งาน <laughs> แบบว่าเหมือนในใจไม่เคยมีผู้ใดก็คือแบบคอยนึกถึงเรื่องงานด้วยส่วนหนึ่งว่าแบบเออทางคลินิกมีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่า แล้วก็ ก็เที่ยวไปด้วยก็จอยๆไปด้วยค่ะ
ตรงนี้แนะนำที่ท่องเที่ยวเขาเป็นแบบไหนคะ เป็นเชิงอนุรักษ์หรือว่าเที่ยวแบบของชาวบ้านเขามีอะไรที่เด่นๆที่แนะนำไหมคะ
ก็สถานที่ตรงนี้นะคะเป็น ชายหาดปากเมงค่ะก็เป็นแบบ เหมือนสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปไม่ได้แบบเป็นเขตอุทยานนะคะก็มีชาวบ้าน มีร้านค้ามีชาวบ้านมาขายของนะคะ ขายพวกอาหารริมทะเลอาจจะเป็นปลาหมึกปลาหมึกย่างหรือว่าพวกอาหารตามสั่งหรือว่าขนมขบเคี้ยวค่ะก็มีเดินหาบเร่มาขายเรื่อยๆนะคะก็ ธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็เอ่อคนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่อากาศดีค่ะแล้วก็ ลมเย็นสบายจะเห็นได้ว่าเออใบไม้ไหวๆเนาะก็ ลมค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ถ้าสมมติว่าทางใต้แนะนำที่ท่องเที่ยวตรงไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นที่จังหวัดตรังนะคะก็ที่เคยประทับใจมากๆเมื่อตอนวัยเด็กก็จะเป็นเอ่อเป็นเกาะค่ะชื่อว่าเกาะกระดานนะคะ ก็เกาะนี้ก็น่าจะห่างจากตัวเมืองประมาณหนึ่งอยู่แล้วก็น้ำทะเลค่อนข้างใสมีปลาค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็เหมือนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะจัดพวกเอ่อเขาเรียกว่าอีเวนต์ในการแบบไปจดทะเบียนใต้น้ำด้วยนะคะ สำหรับบริเวณเกาะกระดานแห่งนี้แล้วก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่ก็จะเป็น ถ้ำมรกตค่ะก็จะอยู่ในแถบเขตจังหวัดตรังนี้ค่ะ จะเป็นถ้ำที่จะต้องล่องเรือเข้าไปนะคะแล้วก็ลงจากเรือแล้วก็เขาเรียกว่าต้องใส่ชูชีพว่ายน้ำค่อยๆลอดถ้ำไปนะคะไปตรงกลางถ้ำก็จะเจอหาดทรายค่ะซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อเวิ้งทะเลที่เป็นสีเขียวมรกตค่ะที่เขาก็เลยได้ชื่อว่าถ้ำมรกตนะคะ ก็ประทับใจสองที่นี้ไม่ไม่รู้ลืม
ก็อันนี้คือกิจกรรม อ่าต้อนรับนักท่องเที่ยวเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีน้องหมาเดินมาทักทายค่ะ ก็เลยได้กินขนมด้วยนี่ ไม่น่าเชื่อว่าน้องหมาก็ชอบกินเค้กเหมือนกัน ทางเราไม่ได้ซื้อไก่ย่างอะไรพวกนี้ไว้นะคะ ก็กินแต่ขนมอยู่ ก็เลยลองแบ่งให้น้องหมา ปรากฏว่าน้องหมาชอบดูอร่อย นี่ก็ได้กินเค้กกล้วยหอม
ช่วงนี้หมดอ่าฤดูโรคระบาดหรือยังคะตรงเนี้ย
เอ่อ
บรรยากาศตรงเนี้ย
โรคระบาดโควิดเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็จริงๆก็ตามมาตรการทั่วประเทศนะคะ เขาก็ผ่อนคลายกันเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรตรวจหรือเจ้าหน้าที่มาตรวจเคร่งครัดอะไรนะคะ ก็เข้าได้ทุกคนนะคะ
ตรงนี้เขาเขาเล่นน้ำกันได้ไหมคะเขื่อนปากเมง
เอ่อหาดปากเมงก
หาดเป็นหาดใช่ไหม
็ เออเล่นน้ำได้ค่ะทุกคนก็ลงเล่นได้ปกติเลยก็ดีตรงที่มันไม่ค่อยเป็นธุรกิจเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยแบบมีเอาแบบพวกโต๊ะหรือว่าเก้าอี้อะไรมาวางให้ดูเสียความเป็นธรรมชาตินะคะเออน้องหมาก็ค่อนข้าง friendly ทีเดียว ลองมองว่าเออมีอะไรให้กินอีกไหมคะ
แล้วแล้วฤดูที่ฝนไม่ตกเหมือนกับภาคตังนี่มันจะมีมีไม่มีฤดูหนาวใช่ไหมมีแค่ฝนกับกับฤดูร้อนใช่ไหม
เออ ใช่ใช่เหมือนฝนแปดแดดสี่นะคะเป็นฤดูทางอ่าภูมิภูมิภาคทางใต้นะคะก็หนาวจะไม่ค่อยได้คงคงไม่ค่อยได้รู้สึกเท่าไหร่ถ้ามันไม่หนาวมากจริงๆค่ะหรือแบบไม่ได้มีลมหนาวมาจากทางโซนเหนืออะไรอย่างนี้ก็คงได้แต่ร้อนแล้วก็ชื้นด้วยด้วยอ่าฤดูฝนค่อนข้างยาวนานเพราะติดกับทะเลด้วยค่ะ
ช่วงที่แนะนำให้อ่าไปตรงหาดตรงเนี้ยช่วงเดือนไหนคะ
ก็เอ่อที่ไปนะคะจะเป็นประมาณเดือนกันยายนนะคะก็ก็ค่อนข้างปลอดโปร่งแล้วก็ไม่ได้เจอฝนเยอะเท่าไหร่ค่ะก็ช่วงนี้ก็แนะนำให้ท่องเที่ยวได้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกับเป็นหาดส่วนตัวเลยเนาะเหมือนกับมีน้องหมาที่เราเลี้ยงตัวหนึ่งเลย
ค่ะ เออ
อันนี้คือบรรยากาศคุณหมอสัตวแพทย์เที่ยวหาดปากเมงนะคะดูบรรยากาศ
ค่ะจะเห็นว่าน้องหมาดูไม่ไม่พอใจกับลูกชิ้นแต่ว่ากินขนมเองนะคะส่วนลูกชิ้นนี่มาดูกันว่าเขาจะกินด้วยวิธีไหนทำไมถึงน้องถึงไม่ก้มกินเองเขาจะต้องเนี่ยเนี่ยป้อนแบบนี้ค่ะนี่ถึงจะกิน
อ่าอันนี้มั่นใจนะคะว่าไม่ใช่ไม่ใช่น้องสุนัขของคุณหมอ
ใช่ไม่ใช่ค่ะ <laughs> เป็นน่าจะเป็นน้องหมาแถวนั้นที่มีคนเลี้ยงอยู่แล้วเพราะว่าดูสัดส่วนดูค่อนข้างอวบอวบอ้วน
ก็เป็นบรรยากาศที่ทางใต้ถ้าเผื่อใครผ่านไปทางนั้นที่จังหวัดตรังเนาะ ก็เป็นหาดหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นเหมือนกับสงบไม่ไม่ได้มีคนวุ่นวายหรือว่าอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นจุดพักจุดหนึ่งที่แบบคนไม่ได้แบบ
อืม
เอ่อเป็นลำดับหนึ่งที่คนตั้งใจไปแต่ว่าสำหรับคนไหนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วก็ต้องการที่มันไม่วุ่นวายก็ตรงนี้ก็เป็นที่ทางเลือกหนึ่ง หาดปากเมงใช่ไหมคะจังหวัดตรัง
ใช่ ค่ะ
ก็จะได้เจอกับเจ้า คนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ สุนัขฝึกไว้ต้อนรับ สำหรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็อย่าลืมให้รางวัลเขานะคะที่เข้ามาต้อนรับเราอย่างดี
อันนี้คือค่าจ้างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เป็นวิวทิวทัศน์บรรยากาศสวยๆนะคะ อันนี้คือสัตวแพทย์ เที่ยวพักผ่อน ก็ขอบคุณคุณหมอนะคะที่มาแชร์บรรยากาศที่หาดปากเมง